คุณรู้หรือไม่ ตอนนี้ประเทศไทยมีกฎหมายใหม่ที่ออกแบบมาเพื่อปกป้องคนกล้าพูดความจริง
กฎหมายฉบับนี้มีชื่อเต็มว่า พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญ ว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริต ฉบับที่ 2 พุทธศักราช 2568
และที่สำคัญมีผลบังคับใช้แล้ว
สำหรับใครก็ตามที่แจ้งข้อมูลหรือเบาะแสการทุจริตต่อสำนักงานปปช.ด้วยความสุจริต
ไม่ต้องกลัวว่าจะถูกฟ้องกลับ ไม่ต้องหวั่นว่าจะถูกกลั่นแกล้ง เพราะกฎหมายนี้ระบุชัดว่าคุณจะไม่ต้องรับผิดทั้งทางแพ่ง อาญา หรือวินัย
และถ้าคุณถูกฟ้องร้องจริงๆ เพราะเปิดโปงความไม่ถูกต้อง รัฐจะช่วยเหลือ ทั้งจัดหาทนาย ประสานอัยการ และช่วยค่าต่อสู้คดี
หยุดการฟ้องปิดปาก หยุดกลั่นแกล้งคนดี เพราะการตรวจสอบคือสิทธิและหน้าที่ของพลเมืองในระบอบประชาธิปไตย สำนักงานปปช.ขอเชิญชวนทุกท่าน ร่วมสร้างสังคมที่โปร่งใส ไม่ทนต่อการทุจริต
สนับสนุนโดยกองทุนปปช.
พบเห็นการทุจริตแจ้งสายด่วนปปช.โทร 1205
ส้ม ช่วงนี้ฉันปวดหัว ปวดตาจังเลยอะน้ำตาก็ไหล งานก็เยอะมาก ต้องส่งงานด่วนด้วย ฉันจะทำยังไงดีละเนี่ยเพื่อนรัก
ปัญหาแบบนี้ฉันเจอมาก่อน แต่พอไปตรวจวัดสายตา ปัญหาก็หายไปทันทีนะ
จริงสิ ทำยังไงอะ
ชมพู่ เธอลองไปปรึกษาที่ The World Opticon สิ เขามีผู้เชี่ยวชาญด้านตรวจวัดสายตา จะมองใกล้มองไกล แว่นตาก็มีเลนส์เปลี่ยนสีได้ทุกรุ่น ทุกแบบ แว่นตากันแดดเขาก็มีนะ
โห งั้นดีเลย เธอต้องรีบพาฉันไปแล้วล่ะ
The World Opticon รับปรึกษาปัญหาด้านสายตา ตรวจวัดสายตาด้วยระบบคอมพิวเตอร์ที่ทันสมัย จำหน่ายแว่นตานาฬิกาทุกชนิด และคอนแทคเลนส์ทุกรุ่น หรือจะซ่อมก็มีช่างผู้ชำนาญงานละเอียดทุกขั้นตอน ไปได้เลยที่ The World Opticon ถนนภูเก็ต มุมแยกกาดน้ำทอง ที่จอดรถสะดวกสบาย โทร 054-627-972
เสริมสร้างศักยภาพให้ธุรกิจของคุณ ด้วยการแปรรูปสินค้าเกษตร สู่ future food ติดอาวุธทางปัญญาให้พร้อมแข่งขันในตลาดยุคใหม่
เรียนรู้ดูงานและต่อยอดกับผู้เชี่ยวชาญมืออาชีพ กับโครงการลานนาฟิวเจอร์ฟู้ด
สมัครง่ายๆ ผ่านแบบฟอร์มออนไลน์ เพจ Facebook สำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดพะเยา สำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดเชียงราย สำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดแพร่ และสำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดน่าน หรือโทร 084 63 2216 สมัครฟรี รับจำนวนจำกัด
เสริมศักยภาพวันนี้เพื่อความได้เปรียบในวันพรุ่งนี้
ล้านนา ฟิวเจอร์ฟู้ด โอกาสดีๆ ที่คุณไม่ควรพลาด
ขับบ่ดื่ม ดื่มบ่ขับ ปลอดภัยตลอดก๋านเดินตาง ด้วยความห่วงใยจาก สวท. แป้ FM 91 MHz.
วิทยุแห่งประเทศไทย จังหวัดแพร่ 91 MHz ให้ความรู้คู่ความสุข
ข่าวสารฉับไวใกล้ตัว บริการทันใจ ร่วมแรงร่วมใจงานบ้านงานบุญ ประกวดราคาโปร่งใส และติดตามสภาพอากาศประจำวัน โดยทีมข่าว สวท. แพร่ FM 91 MHz สถานีข่าวดี
ตกหนักในพื้นที่จังหวัดแพร่ทำให้เกิดน้ำป่าไหลหลากเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชนและพื้นที่การเกษตรบ้านปากห้วยอ้อยตำบลบ้านเวียงอำเภอร้องกวาง สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดแพร่ได้รายงานสถานการณ์ฝนตกหนักต่อเนื่องในพื้นที่จังหวัดแพร่ทำให้เกิดน้ำล้นตลิ่งลำน้ำแม่ถางและมีน้ำป่าไหลหลากเข้าท่วมบ้านเรือนและพื้นที่การเกษตรของประชาชนบ้านปากห้วยอ้อยหมู่ที่ 5 ตำบลบ้านเวียงอำเภอร้องกวางทำให้มีราษฎรได้รับผลกระทบจำนวน 22 หลังคาเรือนพื้นที่การเกษตรได้รับความเสียหายและเสาไฟฟ้าโค่นล้มจำนวน1ต้นโดยไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตทางเบื้องต้นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกำนันผู้ใหญ่บ้านและผู้นำชุมชนได้เร่งสำรวจความเสียหายเพื่อให้ความช่วยเหลือตามระเบียบราชการ ขณะที่ห้องปฏิบัติการเฝ้าระวังและเตือนภัยน้ำหลากดินถล่มกรมทรัพยากรน้ำได้แจ้งข้อมูลการเตือนภัยด้วยปริมาณน้ำฝนในพื้นที่บ้านห้วยห้อมพัฒนาตำบลบ้านเวียงอำเภอร้องกวางโดยในช่วง 12 ชั่วโมงที่ผ่านมามีปริมาณฝนตกสะสมอยู่ที่ 135.5 มิลลิเมตรซึ่งมีความเสี่ยงที่จะเกิดน้ำป่าไหลหลากและดินถล่ม จึงแจ้งเตือนภัยระดับวิกฤตสีแดงในพื้นที่ดังกล่าวโดยขอให้ประชาชนอพยพออกนอกพื้นที่เพื่อความปลอดภัย ทั้งนี้ประชาชนสามารถแจ้งเหตุและขอความช่วยเหลือได้ที่กองอำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดแพร่ที่หมายเลขโทรศัพท์ 054-533-680 ได้ตลอด 24 ชั่วโมง จังหวัดแพร่ร่วมกับสถานเอกอัครราชทูตสวีเดนประจำประเทศไทยจัดเสวนาสานพลังไทยสวีเดนสู่เมืองไม้ยั่งยืนจังหวัดแพร่ร่วมประสานแนวคิดบริหารจัดการป่าไม้อย่างยั่งยืน จังหวัดแพร่และสถานเอกอัครราชทูตณกรุงสต็อกโฮล์มประเทศสวีเดนร่วมกับสถานเอกอัครราชทูตสวีเดนประจำประเทศไทยจัดเสวนาสานพลังไทยสวีเดนสู่เมืองไม้ยั่งยืนจังหวัดแพร่ณสถาบันนวัตกรรมด้านป่าไม้จังหวัดแพร่โดยมีนางรุ่งอรุณ ขออภัยครับโดยมีนางอรุณรุ่งโพทองฮัมฟรีย์เอกอัครราชทูตณกรุงสต็อกโฮล์มประเทศสวีเดนนายแพรลินเนอร์อุปทูตสวีเดนประจำประเทศไทยและนายคุณากรคชหิรัญรองผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่ร่วมการเสวนา พร้อมได้จัดแสดงนิทรรศการไม้เปลี่ยนเมือง ซึ่งเป็นความร่วมมือระหว่างประเทศไทยกับประเทศสวีเดน ในการดำเนินการดูแลและพัฒนาทรัพยากรป่าไม้ เป็นเวทีให้ไทยและสวีเดนได้มีส่วนร่วมพูดคุย และแบ่งปันประสบการณ์ ร่วมกันค้นหาวิธีการที่มีประสิทธิภาพในการบริหารจัดการป่าไม้อย่างยั่งยืน ในบริบทของไทยและสวีเดน ด้านเอกอัครราชทูต ณ กรุงสต็อกโฮล์มกล่าวว่า เวทีนี้เป็นการเชื่อมโลกสู่ไทย และเชื่อมไทยไปทั่วโลกในการพัฒนาป่าไม้ที่ยั่งยืน เพื่อให้เศรษฐกิจไทยเจริญเติบโตแบบก้าวกระโดด ด้วยความร่วมมือของภาควิชาการ ภาคเอกชน และภาคประชาสังคม ให้จังหวัดแพร่ก้าวสู่เมืองเฟอร์นิเจอร์ซิตี้ ซึ่งจะเป็นการเปิดโลกทัศน์ของจังหวัดแพร่ สานฝันป่าไม้ยั่งยืน โดยใช้ภูมิปัญญาบวกกับทักษะ นวัตกรรม และเทคโนโลยีในการพัฒนาผลิตภัณฑ์แบบครบวงจร เพื่อเผยแพร่เอกลักษณ์ของจังหวัดแพร่ไปสู่ทุกภูมิภาคของประเทศ รวมทั้งเป็นการสร้างป่าให้คนอยู่ร่วมกับป่าและใช้ประโยชน์ได้อย่างยั่งยืน สาธารณสุขจังหวัดแพร่แนะประชาชนใช้มาตรการ 3 เก็บ ป้องกันยุงลาย พร้อมเฝ้าระวังสถานการณ์โรคไข้เลือดออก หลังพบผู้ป่วยรายใหม่เพิ่มขึ้นต่อเนื่อง นายแพทย์วีรศักดิ์ ดำรงพงษ์ นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดแพร่เปิดเผยว่า สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดแพร่ได้เฝ้าระวังติดตามสถานการณ์ผู้ป่วยโรคไข้เลือดออก เนื่องจากเป็นช่วงฤดูฝน ซึ่งเอื้อต่อการขยายพันธุ์ของยุงลายที่เป็นพาหะของโรคไข้เลือดออก และเอื้อต่อการระบาดของโรคมากขึ้น โดยในช่วงเดือนมิถุนายนถึงเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา ในพื้นที่จังหวัดแพร่มีจำนวนผู้ป่วยรายใหม่เพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ จำนวนถึง 58 ราย ซึ่งพบมากที่สุดในอำเภอสอง จำนวน 22 ราย ขณะที่จำนวนผู้ป่วยสะสมตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม 2568 มีจำนวน 84 ราย คิดเป็นอัตราป่วย 19.49 ต่อประชากรแสนคน ซึ่งลดลงจากปี 2567 อีกทั้งยังไม่มีผู้เสียชีวิตจากโรคไข้เลือดออก สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดแพร่จึงขอให้ประชาชนร่วมกันป้องกันการระบาดของโรคไข้เลือดออก ด้วยการทำลายแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลาย ซึ่งเป็นพาหะของโรคด้วยมาตรการ 3 เก็บ คือเก็บบ้านให้สะอาดปลอดโปร่ง ไม่ให้มีมุมอับทึบเป็นที่เกาะพักของยุง เก็บขยะโดยกำจัดเศษขยะ เศษภาชนะต่างๆ ไม่ให้เป็นแหล่งเพาะพันธุ์ยุง และเก็บน้ำโดยปิดฝาภาชนะใส่น้ำให้มิดชิด ป้องกันยุงลายวางไข่ และเน้นการป้องกันไม่ให้ยุงกัด โดยการทายากันยุงและนอนในมุ้ง ซึ่งนอกจากจะช่วยป้องกันโรคไข้เลือดออกแล้ว ยังช่วยป้องกันโรคอื่นๆ ที่เกิดจากพาหะยุงลาย คือโรคติดเชื้อไวรัสซิก้า และโรคไข้ปวดข้อยุงลายด้วย ประชาชนยังให้ความสนใจเลือกซื้อสินค้าโอท็อปจังหวัดแพร่ในงานศิลปาชีพประทีปไทยโอท็อปหลอมดวงใจด้วยพระบารมี สร้างรายได้ให้ผู้ประกอบการแล้วกว่า 6.5 ล้านบาท นายวีรการบุญตันพัฒนาการจังหวัดแพร่เปิดเผยว่าสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดแพร่ได้นำผู้ประกอบการโอท็อปจังหวัดแพร่ประเภทโอท็อป 3-5 ดาว ศิลปินโอท็อป โอท็อปเทรดเดอร์ โอท็อปพรีเมียม โอท็อปขึ้นเครื่อง และกระทรวงพาณิชย์จำนวน 47 ราย จัดจำหน่ายรวม 39 บูธ ภายในงานศิลปาชีพประทีปไทย โอท็อปหลอมดวงใจด้วยพระบารมี ณ อาคารเชลเลนเจอร์ 1-3 ศูนย์แสดงสินค้าและการประชุม Impact เมืองทองธานี อำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรี โดยตลอดการจัดงานจนถึงขณะนี้ ได้รับการตอบรับจากประชาชนเข้าร่วมชมงาน และเลือกซื้อสินค้าโอท็อปจังหวัดแพร่เป็นอย่างดี สามารถสร้างรายได้ให้ผู้ประกอบการแล้ว 6,543,330 บาท โดยสินค้าที่ได้รับความสนใจจากประชาชนมากที่สุด ได้แก่ผลิตภัณฑ์ผ้าและเครื่องแต่งกาย ทั้งประเภทผ้าไหมทอยกดอก และผ้าฝ้ายเข็นมือออร์แกนิก มียอดจำหน่ายรวมกว่า 1,801,630 บาท รองลงมาคือผลิตภัณฑ์ของใช้ของที่ระลึก สินค้ากลุ่มศิลปินโอท็อป และผลิตภัณฑ์เครื่องดื่ม สำหรับงานศิลปาชีพประทีปไทยโอท็อปหลอมดวงใจด้วยพระบารมี ได้ทำให้ผู้ประกอบการโอท็อปจังหวัดแพร่มีช่องทางการตลาดและมีรายได้เพิ่มขึ้น รวมทั้งได้เรียนรู้แนวทางในการพัฒนาผลิตภัณฑ์โอท็อปเพื่อตอบสนองความต้องการของตลาด ทั้งนี้ประชาชนสามารถเยี่ยมชมและเลือกซื้อสินค้าโอท็อปจังหวัดแพร่ได้จนถึงวันที่ 17 สิงหาคมนี้ รัฐบาลย้ำ 7 กลุ่มเสี่ยงฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ฟรี ภายในวันที่ 31 สิงหาคมนี้ ป้องกันการป่วยหนักช่วงฤดูฝน สามารถตรวจสอบรายชื่อหน่วยบริการได้ที่แอปพลิเคชันเป๋าตัง นางสาวศศิการวัฒนจันทร์รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่า รัฐบาลโดยสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือสปสช.ย้ำเตือนคนไทย 7 กลุ่มเสี่ยงทุกสิทธิการรักษาให้รีบเข้ารับการฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ฟรีตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 31 สิงหาคม 2568 เพื่อป้องกันโรครุนแรงและลดโอกาสป่วยหนักในช่วงฤดูฝน ซึ่งในปีงบประมาณ 2568 สปสช.ได้จัดเตรียมวัคซีนจำนวน 4.57 ล้านโดสกระจายให้หน่วยบริการทั่วประเทศแล้วโดยองค์การเภสัชกรรมได้เริ่มส่งมอบวัคซีนไปยังพื้นที่ต่างๆ วัคซีนมีจำนวนจำกัด ผู้ที่จองคิวและเข้ารับบริการก่อนจะมีสิทธิ์ก่อนจนกว่าวัคซีนจะหมด โดย 7 กลุ่มเสี่ยงดังกล่าวได้แก่ หญิงตั้งครรภ์อายุครรภ์ 12-20 สัปดาห์ เด็กอายุ 6 เดือนถึง 2 ปี ผู้ป่วยโรคเรื้อรัง 7 โรค ได้แก่ปอดอุดกั้นเรื้อรัง หอบหืด หัวใจ โรคหลอดเลือดสมอง โรคไตวาย เบาหวาน มะเร็งที่ได้รับเคมีบำบัด ผู้สูงอายุ 65 ปีขึ้นไป ผู้พิการทางสมองที่ช่วยเหลือตนเองไม่ได้ ผู้ป่วยทาลัสซีเมีย หรือภูมิคุ้มกันบกพร่อง รวมถึงผู้ติดเชื้อ HIV ที่มีอาการ และผู้มีภาวะอ้วน ทั้งนี้กรมควบคุมโรคคาดการณ์ว่า ปีนี้จะมีผู้ป่วยไข้หวัดใหญ่เพิ่มขึ้นจากสภาพอากาศ จึงขอให้ประชาชนกลุ่มเสี่ยง รีบเข้ารับการฉีดวัคซีนโดยไม่เสียค่าใช้จ่าย สามารถเข้ารับบริการได้ที่หน่วยบริการในระบบบัตรทองทุกแห่ง เช่นโรงพยาบาลรัฐ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล ศูนย์บริการสาธารณสุขในกรุงเทพมหานคร คลินิกชุมชนอบอุ่น หรือสถานพยาบาลตามสิทธิ์ ประชาชนสามารถตรวจสอบรายชื่อหน่วยบริการที่เข้าร่วมโครงการได้ผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังในเมนูกระเป๋าสุขภาพ หรือสอบถามที่สายด่วนสปสช 1330 สำหรับผู้ที่อยู่ในพื้นที่กรุงเทพมหานคร สามารถจองสิทธิ์ผ่านแอปเป๋าตังโดยเลือกสิทธิ์สุขภาพดีป้องกันโรค หรือโทรสายด่วนสปสช 1330 กด 8 เพื่อจองคิวล่วงหน้า
คุณพ่อขาวันเข้าพรรษา และวันงดดื่มสุราแห่งชาติ
โอ้โห ลูกพ่อเก่งจังเลย
คุณพ่อต้องให้ของขวัญหนูนะคะ
ได้สิลูก แล้วลูกอยากได้อะไรเลยจ๊ะ
คุณพ่อต้องให้สัญญากับหนูนะคะว่า คุณพ่อจะงดดื่มเหล้าเข้าพรรษาตลอด3 เดือน เป็นของขวัญให้หนูนะคะ
ได้สิจ้าลูก
ชัยโย หนูรักคุณพ่อจังเลย
วันเข้าพรรษาและวันงดดื่มสุราแห่งชาติ รักครอบครัว รักตัว รักชาติ งดดื่มเหล้าเบียร์ตลอดไตรมาส ด้วยความปรารถนาดีจากเครือข่ายประชาคมงดเหล้าภาคเหนือตอนบนและสสส.
มีไทยดีกันหรือยัง ถ้ายังไปโหลดได้เลยกับแอปพลิเคชันไทยดี ใช้แทนบัตรประชาชน เพื่อการใช้ชีวิตที่สะดวกรวดเร็ว ปลอดภัย มิติใหม่ของการทำธุรกรรมภาครัฐ และเอกชนบนมือถือสมาร์ทโฟน และแท็บเล็ต อยู่ไหนก็สมัครได้ ลืมบัตรประชาชนก็บินได้ ยื่นภาษีได้ทุกที่ แจ้งย้ายที่อยู่ ตรวจสอบสิทธิ์เลือกตั้ง ด้วยแอปพลิเคชันไทยดี ดาวน์โหลดได้ทั้งระบบ Android และ iOS เปลี่ยนเพื่อสิ่งที่ดี ด้วยเทคโนโลยีขับเคลื่อนประเทศ โดยกรมการปกครอง กระทรวงมหาดไทย
กฎหมายง่ายจัง แค่ฟังก็เข้าใจ โดยสำนักงานกิจการยุติธรรม
ตอนโรงรับจำนำดอกเบี้ยแพงจัง
โรงรับจำนำ สวัสดีค่ะ
อีหนูเอ้ย ลุงเอาโทรทัศน์มาจำนำอะ เครื่องนี้ลุงเพิ่งซื้อมา ขอ 3,000 บาทนะ
ตีราคาแล้ว ได้ในราคา 3,000 นั่นแหละลุง ดอกเบี้ยร้อยละ 5 นะคะ
ร้อยละ 5 โอ้ย ร้อยละ 5 เลยหรือ ป้ายข้างหน้าเขียนดอกเบี้ย 1.5 ไม่ใช่เหรอ นี่มาบอกดอกเบี้ยร้อยละ 5 แพงเกินไปหรือเปล่าอีหนู
ทำแบบนี้ไม่ถูกนะคะ กฎหมายว่าไว้ การที่โรงรับจำนำหรือสถานธนานุบาลทั้งของรัฐและเอกชน จะต้องขึ้นป้ายประกาศอัตราดอกเบี้ยอย่างชัดเจน และเป็นไปตามอัตราที่กฎหมายกำหนดไว้ ถ้าโรงรับจำนำเรียกเก็บดอกเบี้ยเกินอัตราที่กฎหมายกำหนดไว้ ถือว่าโรงรับจำนำนั้นทำผิดค่ะ มีโทษปรับเงินถึง 20,000 บาท หรือจำคุกนานถึง 3 เดือนเลยนะคะ
อุ๊ย ขอโทษนะคะคุณลุง หนูดูผิดค่ะ ร้อยละ 1.5 ไม่ใช่ร้อยละ 5 ค่ะ พอดีหนูเพิ่งมาทำงานวันแรกอะค่ะ หนูขอโทษจริงๆ นะคะ
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ลดดอกเบี้ยให้ปกติก็พอ ลุงก็ไม่ค่อยมี
หากสงสัยเรื่องกฎหมาย หรือได้รับความไม่เป็นธรรม ติดต่อสำนักงานยุติธรรมจังหวัดทั่วประเทศ หรือโทรสายด่วนยุติธรรม 1111 กด 77 นะ <laughs> จะบอกให้
ปบหันเบาะแสผู้เสพ ผู้ขายยาเสพติดในชุมชน โทรสายด่วน 1386 บ่เสี่ยงอันตราย เฮาจะปกปิดข้อมูลผู้แจ้งเป็นความลับ ทุกข้อฮ้องเฮียน สำนักงาน ปปส. จะดำเนินการกวดสอบ หากพบการกระทำความผิด จะเข้าดำเนินการทุกข้อฮ้องเฮียน ด้วยความปรารถนาดีจากสำนักงาน ปปส. ภาค 5
คุณผู้ฟังคะ โรคน้ำกัดเท้า และโรคไข้ฉี่หนูเป็นอันตรายนะคะ หากมีอาการไข้สูง ปวดศีรษะ ปวดกล้ามเนื้อ ตาแดง เจ็บคอ เบื่ออาหาร นี่คืออาการโรคไข้ฉี่หนูค่ะ และในช่วงของน้ำท่วมแบบนี้ ห้ามเลยนะคะ ห้ามไปหาปลา ห้ามลงเล่นน้ำ ระวังสัตว์มีพิษ งู ตะขาบ แมงป่อง และอย่าลืมตัดกระแสไฟฟ้า อย่าเดินลุยน้ำใกล้กับปลั๊กไฟ สายไฟ เสาไฟ ระวังไฟจะดูด ไฟจะรั่ว ตายสถานเดียวแน่นอน รับมือกับโรคและภัยที่มากับน้ำท่วม ด้วยความปรารถนาดีจากสำนักงานประชาสัมพันธ์ที่ 3 กรมประชาสัมพันธ์
ติดตามพยากรณ์อากาศประจำวันจากสถานีอุตุนิยมวิทยาแพร่ ศุกร์ที่ 15 สิงหาคม 2568 ลักษณะอากาศทั่วไปของประเทศไทย ภาคตะวันออกและภาคใต้ฝั่งตะวันตก มีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง ส่วนภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลางและภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีฝนตกหนักบางพื้นที่ ขอให้ประชาชนโดยเฉพาะบริเวณจังหวัดหนองคาย บึงกาฬ สกลนคร นครพนม จันทบุรี ตราด ระนอง และพังงา ระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมากและฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลาก โดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่ม เนื่องจากมีร่องมรสุมพาดผ่านภาคเหนือตอนบน เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณประเทศเวียดนามตอนบน ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทยและอ่าวไทยมีกำลังแรงขึ้น สำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันมีกำลังค่อนข้างแรง โดยทะเลอันดามันตอนบนมีคลื่นสูง 2-3 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตร ส่วนอ่าวไทยและทะเลอันดามันตอนล่างมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ขอให้ชาวเรือบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยเดินเรือด้วยความระมัดระวัง และหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง สำหรับเรือเล็กบริเวณทะเลอันดามันตอนบนควรงดออกจากฝั่ง พยากรณ์อากาศบริเวณภาคเหนือ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดน่าน แพร่ อุตรดิตถ์ พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ อุณหภูมิต่ำสุด 23-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 32-35 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง พยากรณ์อากาศบริเวณจังหวัดแพร่ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 70 ของพื้นที่กับมีฝนตกหนักบางแห่ง ทัศนวิสัย 6-9 กิโลเมตร ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง อุณหภูมิสูงสุดที่สถานีอุตุนิยมวิทยาแพร่วานนี้ วัดได้ 33.4 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดที่สถานีอุตุนิยมวิทยาแพร่เช้าวันนี้ วัดได้ 24.0 องศาเซลเซียส คาดว่าอุณหภูมิสูงสุดวันนี้ประมาณ 32 องศาเซลเซียส คาดว่าอุณหภูมิต่ำสุดเช้าพรุ่งนี้ประมาณ 25 องศาเซลเซียส ปริมาณน้ำฝนตั้งแต่เวลา 7 นาฬิกาวานนี้จนถึง 7 นาฬิกาวันนี้วัดได้ 53.2 มิลลิเมตร วันนี้ดวงอาทิตย์ตกเวลา 18 นาฬิกา 46 นาที วันพรุ่งนี้ดวงอาทิตย์ขึ้นเวลา 6 นาฬิกา 2 นาที จบการเสนอข่าวท้องถิ่น กฎหมายทั้งปวงจะธำรงความศักดิ์สิทธิ์และประสิทธิภาพอยู่ได้หรือไม่มากน้อยเพียงใด ย่อมขึ้นอยู่กับการใช้กฎหมาย คือต้องใช้ถูกต้องตามวัตถุประสงค์ หรือเจตนารมณ์ของกฎหมายนั้นๆ ไม่นำไปใช้ผิดวัตถุประสงค์ ด้วยอคติหรือด้วยเจตนาอันไม่สุจริตเที่ยงตรง พระบรมราโชวาท พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ธนชัย สุวรรณกาศ อ่าน